คงจะเป็นคนสุดท้ายเนาะเดี๋ยวนะลูก ให้มา อืมก็ปีพอถึงก็คนคนไหนคนไหนมีการของชีวิต จากนานาต่างๆ ก็มีอุปหารก็มาวันของของคุณจากนานาต่างๆก็ทำให้ได้การทำการ ฝ่าย ผู้ภาษาที่กองทัพ สอง ไปเนอะ ตั้งแต่ว่าวันนี้เป็นต้นไปขอให้เจอโชคดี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  อืม ใช่ใช่ ใช่ โอ้ ต้องมีปัญญาทางที่ ที่สูงต่างๆ เออ ความที่เรา ที่เรา ความสุข ที่เราได้ มา ปรารถนา ที่ของที่มีกัน ที่ว่าเขาสายเด้อ ที่มา มีลูกมีหลานที่ครับญาติพี่น้อง เนาะ แม่รถเนาะ แม่นักเนาะ พี่มุกเนาะ แล้วก็ขออาจารย์บุญไปแหมท่านหนึ่งเนาะอาจารย์บุญไม่ไหนครับเอาไปนอกกัน แต่ขอเป็นคนปากันเอาคู่บ่าวสาวจุงเที่ยวคู่บ่าวสาวเข้าสู่ เรือนหอนะครับเนาะ แล้วก็ กำเดียวจะเป็นเลิกเข้าสู่ห้องหอจะเป็นเลิกสำคัญนะครับจะจับเวลาหน่อยนะครับเอาคู่บ่าวสาวไป แล้วก็ ติดตามด้วยขบวนของคู่บ่าวสาวแล้วก็เจ้าสาวเนาะ เอาติดตามมาเลยเนาะ เอาเชิญพ่อรัฐ แม่รถครับแม่นักครับพี่มุกครับมามาเชิญเชิญมาทางนี้เลย แม่หอมไก่ก็มาพอดีเลยเออเดี๋ยวจะขึ้นช่วยจูงคู่บ่าวสาวเอาตรงนี้ ช่วยกันจูงไว้เนาะ คู่บ่าวสาวนะครับ เอาตอนนี้เราเราจะได้เลิกสำคัญแล้วนะครับเอาส่งคู่บ่าวสาวเข้าสู่เรือนหอเนาะการแต่งงานถ้าไม่ได้เข้าถึงสถานที่ห้องหอนี่แสดงว่าเจ้าบ่าวยังมาบ่ถึงตีเถอะคู่บ่าวสาวเพราะฉะนั้นประเดี๋ยวนี้ได้เลิกงามยามดีแล้วครับเอาช่วยกันชัยโยดังๆเนาะ ชัยโยชัยโยชัยโยอ้าวช่วยกันปรบมือหน่อยนะครับ ขยับขยับด้วยขยับ
นำเลยนำเลย
เดี๋ยวนำขบวนต่อมาตรงนี้อ่ะไม่นั่งไม่ยอมนำไปเนาะอ่ะ จัดการเลยเนาะไว้ก้อนลูก อ้าวไปถ่ายรูปกันหน้าเด้อ ครับนี่ก็เป็นนั้นว่า เราเอาคู่บ่าวสาวเข้าห้องหอนะครับที่หมายเลขที่ทางโรงแรมก็ได้จัดเอาไว้นะครับ ห้องสำหรับห้องคู่บ่าวสาวนั่นนะครับก็ได้เลขหวยก่อน
เชิญเลยครับ
อันนี้เข้าเลยเหรอครับเข้าเลยนะ
เราเปลี่ยนชุดเลยครับ
ใช่ครับเชิญเลยครับ
ถ้านั่งลงในอันนี้
ครับเจ้าบ่าวสาวนั่งเลย
เอานั่งเลยค่ะ นั่งนั่งทับได้เลยไหมคะ
ครับ
คุณแม่ก็ขอให้อวยพรให้ลูกๆจงมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ทำหน้าที่สามีภรรยาให้ถูกต้องให้ดี คิดก่อนพูด <laughs> จงอดทน อดกลั้น และ มีสติ และทำงาน ก็มีสติเหมือนกันคิดดีทำดีขอให้จงเจริญทั้งสองคนเน้อเจ้า
แล้วนะคะ
ในรถ
ทั้งสองหนูนี่ก็รับมาเป็นลูกทั้งสองแม่ มีกิจการการงานก็ขอให้รุ่งเรืองมีความสุขความเจริญขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครอง และ สิ่งพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองปกปักรักษา ตลอดไป
บอกแม่ ขอให้หลานทั้งสอง ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะเป็นวันมงคลก็ขอให้มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นยิ่งมาค่าขึ้นให้ร่ำให้รวยให้รวยให้รวยนะ
จงรวย
รวย
จะรวยอย่างเดียว
รวยอย่างเดียวกัน มีเงินแล้วดีแล้ว
แม่เก็บไว้กัน ไม่เป็นการ
ไหว้กัน
ใส่ในป้ายสี
ใส่ในใบสี เราต้องยกปิด
เจ้าบ่าวเจ้าสาวช่วยกันแก้
แก้กัน แก้กันเดียวแก้กัน
แก้ง่ายๆกันเลย ห้ามพูด เนาะ
ไม่เป็นไรลูก
แม่ตัวใหญ่
เส้น
วิทย์ไว้ปั่นใหม่มา
ปั่นลูกอ่ะ
นี่เหรอ นี่จอย
ปั่นปิ๊ติ๊ก
น้องน้องบอกน้องจะอยู่หน้าสุด
เพราะอนองนี่เกินละ รับไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยต้องเตะเนี่ย มันมันจะตกอย่างนี้เนี่ย
มาดูเลย
ที่รู้ว่าจะเก่า
โอเค
เนี่ย ดึงถูกเลย
เออใช่
บางอาทิตย์
ยัง
โอ้ ป่อพูดหัวแล้วป่อพูดถูก
ไอ
พ่อทนไม่ไหว
ครับผมหนึ่งสอง สามครับ เอาออกมาครับหนึ่งสองสาม ครับผม เจอต่อไปเลยครับ สองสามสอง
สองฝั่ง
ครับกล้องนี้ครับ ครับยิ้มหนึ่งสอง อีกรูปครับ ครับผมหนึ่งสองสามครับ รูปครับ ครับหนึ่งสองสาม
งอกยังไปมองอะไร
ไม่ครับ
เอาเปลี่ยนชุดไหมคะ
อ๋อ
เปลี่ยน
เปลี่ยนถ่ายไหม
เพื่อจะได้ครับ
มาจิ
ท่านเลยครับ
ถ่ายเหรอมาถ่ายด้วยกัน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เผื่องานลูกจะได้เอาเขาไปขึ้น present เนี่ย
นุกแค่นุก
นี่ตามมาอีกแล้วฮะ
เออ
เขาจะถ่ายรูปนะครับ
น้ำร้อนน้ำหมด
ถ่ายแล้ว
จะไม่มาถ่ายจะมาส่งได้จะมาส่ง
ไอ้ลุงไอ้ลุงมามา
อีกรูปครับ หนึ่งสองสาม ครับผมเรียบร้อยครับ
มาน้ำฝน พี่ติ๊กไอ้เอ๊หายไปไหนล่ะ
อยู่ลุงบน
ติ๊กอะเออ
อันนี้
ถ่ายรูป
อยู่ลุงบน
อันนี้ครับมาทำกรรมเดี๋ยวเขาเปลี่ยนโค้
มาถ่ายก่อนถ่าย
หนึ่งสองสาม
เอาไว้ทำเก็บกัน
เดี๋ยวไปถ่าย
เดี๋ยวไปถ่ายหน้างาน
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดนะครับ
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องมันจะเลยเวลา
อันนี้
อันนี้
แล้วอันนี้
เอาไว้ใบสี